จุงกะเบโอบองปลูนกรูปกรูปคะเนียจ้าวันนี้โมนาพาเพื่อนๆชาว YouTube มาเก็บพริกจ้านี่เป็นพริกที่โมนาปลูกเองจ้าสวนพริกที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูทุกวันเนาะนี่วันนี้มันก็สุกแล้วจ้าโมนาก็จะมาเก็บไปตากเนาะ เดี๋ยวโมนาจะเก็บไปตากแล้ว มาดูกันว่าพริกกิโลหนึ่งหรือว่า2 กิโลนี่เวลาตากแห้งไป มันจะได้ยุบไปมันจะได้กี่กิโลจ้ะเดี๋ยวตอนนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศไปเก็บด้วยกันเลยจ้าไป จ้าอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสวนพริกเนาะหนูทางโน้นสุกแดงโรเลยจ้าหนูเดี๋ยววันนี้จะมาเก็บพริกกันเนาะนี่ โมนาก็เก็บได้ ประมาณหนึ่งเลยจ้านี่พริกสุกเนาะ ก็จะเก็บไปตากจ้าเพื่อนๆแล้วมารอดูกันว่า พริกแห้งครุหนึ่งหรือว่า ช่างไปกิโลหนึ่งมันตากได้กี่กิโลจ้ะเดี๋ยวโมนาจะมาชั่งให้ดูก่อนเนาะก่อนที่จะตากจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ มาเก็บพริกด้วยกันเนาะวันนี้เนาะนี่ต้นนี้ก็สุกหลายจ้ะนี่ พริกโมนาก็ปลูกได้หลายเดือนแล้วจ้ะก็เก็บได้หลายครั้งแล้วจ้ะก็ยังไม่วายเนาะรดน้ำใส่ปุ๋ยไปมันก็มาอีกจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เก็บ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองกว่าๆจ้ะเพื่อนๆร้อนมาก ร้อนแบบ สุดๆเลยโมนาก็มาเก็บเลยจ้ะเพราะว่าถ้าเองไม่เก็บก็ มันก็เดี๋ยวมันจะสุกแห้งคาต้นเนาะ <laughs> แล้วก็ เมื่อคืนจ้ะฝนตกลมแรงมากเลยจ้ะ ลมแรงโมนาอยู่ในบ้านนี่ กลัวลมจะวิ่งเข้าไปอยู่ในบ้านเลย ไม่รู้วันนี้ว่าจะตกอีกไหมจ้ะเพื่อนๆแต่เมื่อคืนฝนตกบ้านเพื่อนๆตกกันไหมเมื่อคืนเนาะบ้านโมนาก็ตก ฝนตกลมแรงจ้ะเมื่อคืนนี้ เก็บเสร็จเดียวก็จะเอาไปตากกันเนาะเพื่อนๆจ้ะต้นนี้ก็ดกมากเลยเพื่อนๆนี่ พาเพื่อนๆมาเก็บพริกเนาะวันนี้เนาะ ตั้งภาษาไทยภาษา พื้นเมืองปนกันหมดเลยจ้ะเพื่อนๆไม่ว่ากันเนาะ นี่ ต้นนี้ดกจ้ะนี่ เก็บไปเรื่อยๆจ้ะ ตรงนี้ดกมากจ้ะเพื่อนๆนี่ ตรงนี้ยังดกเลยเนาะ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะดก ดกเนาะแถวนี้เนาะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ ต้นนี้ก็ดกจ้ะ นี่เพื่อนๆนี่จ้ะต้นนี้แดงเลยจ้ะ สุดยอดเลยเนาะ โมนาเก็บหลายทีแล้วนะนี่เก็บขายสดก็เก็บขายจ้ะ นี่จ้ะนี่ เห็นไหม ต้นนั้นกำลังกระดึบหน่วยใหม่เลยจ้ะ เยอะแยะเลยนั่นพันนั่น ขาวโพลนเลยจ้ะนะ พันมณีขาวจ้ะพริกทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ นี่จ้ะ ดกไหม นี่จ้ะแต่ต้นนี้ก็ดก นี่ เนาะเพื่อนๆนี่ นี่อันนี้ที่แตกยอดมาใหม่นะนี่ มันนี่ขาวจ้ะ ฝนตกเมื่อคืนมีน้ำเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ ฝนตก ทุ่งนาที่มานาเลี้ยงควายทุกวันเนาะ จ้ะ เดี๋ยวมานาจะเก็บต่อเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้เยอะแค่ไหนจ้ะ ไปเก็บต่อจ้ะ จ้ะเพื่อนๆตอนนี้โมนาก็เก็บเสร็จแล้วเนาะได้หนึ่งถังสีเนาะถังสีใหญ่เกือบเต็มจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาชั่งกิโลกันจ้ะแล้วก็เอาไปตากเนาะว่าจะได้เท่าไรจ้ะ <coughs> จ้ะเพื่อนๆตอนนี้โมนาก็แบ่งใส่ถังสีน้อยเนาะเพื่อที่จะเอามาชั่งเนาะทั้งหมดนี่ก็จะ3 กิโลจ้ะถังสีก็ครึ่งกิโลโมนาก็จะใส่3 กิโลครึ่งเนาะนี่จ้ะ ชั่งเลยจ้ะนี่ก็จะได้3 กิโลครึ่งเนาะเพื่อนๆนี่3 กิโลครึ่งจ้ะเดี๋ยวเอาไปตากกันจ้ะ เอาไปตากหมดนี่เลยแล้วก็กระด้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนแห้งเอามาชั่งแล้วจะเหลือกี่กิโลจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เทตากในกระด้งอย่างนี้เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เทตากในกระด้งอย่างนี้เนาะ เริ่มมาดูกันจ้ะว่า มันแห้งไปแล้วมันจะเหลือกี่กิโลเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้ะขยายขยายอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะว่าแห้งไปแล้วมันจะเหลือกี่กิโลจ้ะ นี่จ้ะหลังจากโมนาตากได้ประมาณ1 อาทิตย์เนาะเพื่อนๆนี่ตอนนี้พริกก็แห้งแล้วจ้ะ มาดูกันจ้ะว่าแห้งไปแล้วเขาจะได้เหลือกี่กิโลเนาะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆ ทั้งสีนี่ครึ่งกิโลเนาะ เดี๋ยวจะเอาพริกใส่แล้วก็ชั่งดูเลยจ้ะว่า จะเหลือกี่กิโลเนาะตอนนั้นได้3 กิโลครึ่งเนาะกับทั้งสีเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชั่งดูกันจ้ะว่าเหลือกี่กิโลเนาะ อ่ะเพื่อนๆมาดูกันจ้ะ พริกทั้งสี1 กิโลโอ้ย3 กิโลเนาะ พริกสด3 กิโลครึ่งจ้ะมาตากเสร็จแล้วจะเหลือกี่กิโล นี่ เพื่อนดูเด้อ นี่จ้ะ เพื่อนเห็นไหม <laughs> 1 กิโล 1 กิโล 1 กิโลเกือบครึ่งจ้ะเพื่อนแต่ยังไม่ครึ่งเนาะเหลืออีกประมาณ2 ขีดจ้ะนี่เนาะ พริก3 กิโลครึ่งนะสด3 กิโลไปเพราะว่าทางสีมันครึ่งกิโลเนาะนี่3 กิโลตากเหลือ1 กิโลจ้ะเพื่อนๆนะ นี่เนาะ <laughs> สรุปเนาะนี่จ้ะ เนาะเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะสรุปว่าขายสดหรือขายแห้งดีเนาะก็แล้วแต่เพื่อนๆจะ พิจารณาเนาะ จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะพริก 3 กิโลเนาะ
อยากมาดูของสี
กระตากไปก็จะเหลือ
ยายจะถ่ายผิดเนี่ย
1 กิโลเองจ้ะเพื่อนๆเนาะโมนาเองก็ไม่เคยชั่งเหมือนกันก็เพิ่งจะมาชั่งดูก็เพื่อนๆวันนี้แหละ3 กิโลเหลือ1 กิโลจ้ะพริกสดเนาะนี่โมนาวันนี้ก็เก็บได้อีกถังหนึ่งจ้ะ อันนี้ถังใหญ่เนาะ เก็บได้1ถังสีใหญ่จ้ะก็อีกนิดนึงนี่จ้ะก็จะเอามาตาก พริกที่โมนาปลูกนั่นแหละที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูทุกวันนั่นแหละพริกแค่นั้นเลยจ้ะเก็บหลายทีแล้วเนาะโมนาก็รดน้ำใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆเขาก็ มีหน่วยออกมาเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เนาะสำหรับคลิปนี้ถ้า ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยจ้าถ้าเพื่อนๆชอบเนาะ ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า